เมื่อพูดถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช หรือว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เนี่ยนะครับ คนในยุคเราเนี่ยก็คงจะมีภาพแบบกษัตริย์องค์หนึ่งที่ท่านได้ทำคุณให้กับประเทศของเรามาก ทรงพระปรีชาสามารถจนนับว่าท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่คนไทยหลายๆ คนยกย่องให้ว่าเป็น the best of the best king เลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อหรือไม่ว่าถ้าเราไปพูดเรื่องนี้กับประชาชีชาวสยามในช่วงแรกๆก่อนที่พระองค์จะได้ขึ้นมาครองราชย์เนี่ยนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันอาจกลับไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือในตอนช่วงต้นของรัชกาลที่ 5 ที่รัชกาลที่ 4 ท่านเพิ่งเสด็จสวรรคตไปใหม่ๆนะครับ แล้วเป็นช่วงผลัดแผ่นดินเนี่ย มันก็มีข่าวลือมากมายครับว่า เดี๋ยวมันจะต้องมีการกบฏ เดี๋ยวจะต้องมีคนที่มีอำนาจมากกว่า แย่งบัลลังก์กษัตริย์อะไรไปแบบนี้แน่เลย ขนาดที่ว่าเรื่องนี้นะครับมันได้ดังไปถึงหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเลย หนำซ้ำในวันที่รัชกาลที่ 5 ท่านได้มางานพิธีศพของพระราชบิดานะครับ รัชกาลที่ 5 ท่านในตอนนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่าไม่มีแรงจนกระทั่งเป็นลมเลย ขณะที่ว่าหลายๆคนนะครับเห็นว่าพระองค์เนี่ยจะทรงประชวรแล้วก็อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันทำไมเวลาที่เราเรียนกันในห้องเรียนมันไม่มีสอนกันเลยล่ะ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับแล้วก็จะนำมุมประวัติศาสตร์ที่น้อยคนรู้ของคนไทยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบเรื่องแบบนี้แล้วก็สามารถกดติดตามช่องเราได้นะเด้อ ที่ก่อนจะไปฟังนะครับแอดก็ต้องขอบอกก่อนว่าไอ้เรื่องราววันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวแนวจักรจักรวงวงที่ปกติแล้วจะต้องมีคำราชาศัพท์เยอะนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องงงกันแน่นอนแอดก็เลยขอเล่าด้วยภาษาที่ง่ายๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์ทุกคำก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องขออภัยคนที่รู้สึกแบบโอ้ทำไมไม่ใช้คำราชาศัพท์อะไรแบบนี้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับบางคนเขาฟังไม่รู้เรื่องนะฮะเอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะให้เล่าถึงปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่มันได้เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องขอเท้าความไปตั้งแต่ตอนท้ายๆของสมัยรัชกาลที่ 4 เลย ที่มันจะมีเรื่องเล่าว่าในครั้งนั้นนะครับ รัชกาลที่ 4 ท่านเนี่ยก็ได้คำนวณว่าเดี๋ยวมันจะมีสุริยุปราคาเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2411 นะครับ ซึ่งด้วยความที่ท่านเองเนี่ยก็เป็นกษัตริย์แห่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหมท่านก็เลยมีความอยากไปดูมากครับ ก็แห่ไพร่พลกันเข้าไปในป่าจนกระทั่งดูอะไรเสร็จสรรพครับ แต่ว่าในตอนกลับมาเนี่ยท่านกลับพบว่าตัวท่านเองนะครับเป็นโรคไข้ป่า หรือที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ว่าไข้มาลาเรียนะครับ ซึ่งมาลาเรียเนี่ยมันจะเป็นภาษาลาตินคำว่า mal แปลว่าโหดร้ายเลวร้ายอะไรประมาณนี้ ส่วน aria ก็แปลว่าอากาศนะครับ เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดว่าไอ้เชื้อโรคนี้มันเกิดขึ้นมาจากอากาศสกปรกครับ แต่ไม่ใช่ครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากยุงก้นปล่อง ที่ในป่าแถวนั้นเนี่ยก็จะมีเยอะมาก ซึ่งถ้าหากใครเป็นโรคนี้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มด้วยมีอาการสั่นต่อมาผิวหนังเนี่ยก็มักจะซีดแล้วก็มีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดศีรษะกระสับกระส่ายกระหายน้ำและถ้าเป็นหนักๆมากๆนะครับ ร่างกายเนี่ยก็จะอ่อนเพลียกันจนกระทั่งถึงกับตายได้เลยนะครับ ซึ่งรัชกาลที่ 4 ท่านที่ทรงได้อายุเยอะแล้วในขณะนั้นนะครับเมื่อท่านได้ป่วยหนักเนี่ยท่านก็รู้เลยว่าท่านอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานครับดังนั้นเองรัชกาลที่ 4 ในเวลานั้นก็เลยเรียกให้หลากหลายขุนนางข้าราชการมาเข้าเฝ้าเพื่อเป็นการสั่งเสียลาครับที่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีบุคคลที่มีความสำคัญต่อราชวงศ์ผู้หนึ่งด้วย นั่นก็คือเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือนามเดิมว่าวอนจากตระกูลบุนนาคมาเข้าเฝ้านะครับ ที่เพื่อจะให้เรื่องนี้มันได้อรรถรสอย่างเต็มอิ่มเนี่ยแอดก็จะต้องขออธิบายนิดหนึ่งว่าตระกูลบุนนาคนั้นนะครับมีความสำคัญอย่างไรคือเชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของไทยก็ตามแหละน่าจะต้องเคยได้ยินกับนามสกุลนี้มาบ้างนะครับเราก็เหมือนจะรู้คร่าวๆว่านามสกุลนี้เนี่ยน่าจะมีความสำคัญใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าสำคัญยังไง คือแต่ก่อนแอดก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแหละครับเพราะว่าเพื่อนร่วมห้องแอดคนหนึ่งเนี่ยก็มีคนที่นามสกุลนี้ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเขามากหรอกแต่พออาจารย์หลายๆคนโดยเฉพาะอาจารย์สังคมนะครับพอรู้ว่าเพื่อนคนนี้เขามาจากตระกูลบุนนาคแล้วก็มักจะชวนเขาคุยแบบตระกูลของเขาเป็นยังไงมีอารมณ์อะไรบ้างซึ่งด้วยความที่เราเป็นคนชอบกินเผือกเราก็เลยเริ่มอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะไอตระกูลนี้มีที่มาที่ไปยังไงจนกระทั่งไปทราบมาว่าโอ้โหตระกูลนี้นี่มีที่มาประวัติของเขาแบบแกรนมากเลยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาจะเล่าประวัติศาสตร์ไทยนะครับโดยเฉพาะในยุครัชกาลที่ 4 กับรัชกาลที่ 5 เนี่ยกล่าวก็คือตระกูลบุนนาคนะครับเป็นหนึ่งในตระกูลของคนชนชั้นธรรมดาที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในสยามแลนด์นะครับซึ่งก็มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายยุคองค์นเรศเลยนะครับที่กล่าวก็คือต้นตระกูลของพวกเขานะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นแขกมุสลิมชาวอิหร่านครับชื่อชีคอมัดหรือเชคอมัดนะครับผู้ที่ได้เดินทางมาค้าขายกับอโยธยาตั้งแต่สมัยนู้นนั่นน่ะ แล้วก็ได้ตั้งหลักปักฐานอยู่ในสยามแลนด์ก่อนที่จะค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจากพ่อค้าก็เป็นเศรษฐีจากเศรษฐีก็กลายเป็นผู้นำมุสลิมจนกระทั่งเขานะครับมีความใหญ่โตแล้วก็มี connection กับคนในวังอย่างมากมายแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ท่านต้นตระกูลเนี่ยสามารถไปช่วยปราบขบฏแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบกับกษัตริย์สยามในตอนนั้นมากในวงเล็บพระเจ้าปราสาททองนะครับทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยคนของตระกูลนี้นะครับก็จะสามารถเข้ามามีบทบาทต่างๆของราชสำนักสยามได้ครับเช่นบ้างก็เป็นผู้กุมอำนาจทางการคลังบ้างก็เป็นผู้กุมอำนาจทางการเมืองผู้กุมอำนาจทหารสูงสุดหรือในบางสมัยนะครับตระกูลนี้เนี่ยก็ยังมีบทบาทในการแต่งตั้งพระเจ้าแผ่นดินด้วยซ้ำนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิ์ขาดในการประหารชีวิตคนทั่วราชอาณาจักรได้เลยถ้าหากเขาอยากจะทำนะครับนั่นเองแหละครับเราก็พอจะเห็นถึงความสำคัญของตระกูลนี้ในสมัยก่อนใช่ไหม ที่ก็เรียกได้ว่ามีอำนาจทุกอย่างนี่แทบจะใกล้เคียงกับพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่ปานนะครับที่เรื่องนี้เองแหละเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไรที่เป็นที่ซุบซิบนินทาในเวลาต่อมานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าข่าวลือซุบซิบนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเราก็มาต่อกันกับช่วงตอนปลายของรัชกาลที่ 4 ดีกว่าที่ตอนนั้นนะครับท่านก็ได้เรียกขุนนางมาเพื่อจะมาสั่งเสียอะไรละ ซึ่งเมื่อท่านวอนบุญนาคได้เข้ามาหารัชกาลที่ 4 นะครับท่านก็จะมีบทสนทนาที่แอดขอให้เพื่อนๆฟังไปแล้วก็คิดตามด้วยนะว่ารู้สึกอะไรแปลกๆบางอย่างในสนทนานี้หรือเปล่า คือรัชกาลที่ 4 ในตอนนั้นนะครับ ท่านก็ไม่ได้ตรัสตรงๆว่าอยากจะให้รัชกาลที่ 5 ซึ่งมีนามเดิมก่อนขึ้นมาเป็นกษัตริย์ว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครับแต่ว่าได้ถามความเห็นกับท่านวอนว่าท่านคิดว่าแผ่นดินสยามหลังจากที่ข้าจากไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งท่านวอนนะครับก็ได้ตอบเป็นแนวๆว่าอ๋อข้าพเจ้ากับบิดาที่มีชื่อว่าช่วงบุญนาคนะครับจำชื่อคนนี้เอาไว้ให้ดีได้ปรึกษาและเห็นพ้องกันว่าควรจะให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ที่เมื่อพูดจบนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้จะให้ลูกข้าเป็นกษัตริย์ได้ยังไงเขายังเด็กอยู่ท่านวอนนะครับก็เลยได้ถามกลับไปว่าอ้าวทำไมล่ะท่านรัชกาลที่ 4 ท่านทรงไม่ดีใจเหรอข้าพเจ้าทุกคนเนี่ยเห็นอย่างยิ่งว่าลูกของท่านเนี่ยได้ควรจะเป็นกษัตริย์อย่างยิ่งนะรัชกาลที่ 4 ก็เลยตอบมาว่าไม่ได้สิเพราะว่าลูกของข้าเนี่ยยังเล็กคือตอนนั้นรัชกาลที่ 5 ท่านมีอายุแค่15 ขวบเท่านั้นเองนะครับ จะปกครองบ้านเมืองอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายดายนะทำไมเจ้าไม่หาพวกขุนนางอะไรใหญ่ๆมาปกครองแทนล่ะอย่าให้มันเป็นภัยอะไรกับลูกข้าเลย ท่านวอนบุญนาคนะครับก็เลยบอกไปว่าเกรงจะไม่ได้นะท่านเพราะว่าถ้าหากพวกเราชาวสยามไม่ได้ให้ลูกของท่านขึ้นมาเป็นรัชกาลที่ 5 และเอาคนอื่นมาแทนก็เกรงว่าจะเกิดความไม่พอใจได้ในหลากหลายท้องที่เพราะว่าลูกชายของท่านได้เคยไปศึกษาไปผูกมิตรไมตรีเอาไว้กับทางตะวันตกมามากมายรัชกาลที่ 4 ในตอนนั้นนะครับก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถิดข้าขอมอบลูกข้าในวงเล็บรัชกาลที่ 5 ในอนาคตไว้ให้อยู่ในการดูแลของท่านกับท่านช่วงบุญนาคพ่อของท่านก็แล้วกันนะซึ่งมาถึงตอนนี้หลายๆคนเขาก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมร.4 ไม่ได้จัดแจงแต่งตั้งให้รัชกาลที่ 5 ขึ้นเป็นกษัตริย์ตั้งแต่แรกเลยเพราะว่ารัชกาลที่ 5 ท่านก็เป็นเหมือนกับลูกชายคนโตใช่ไหมครับ เรื่องนี้เองก็มีคนไปตีความว่าในบทสนทนานี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการลองเชิงหรือเปล่าว่ารัชกาลที่ 4 กำลังจะดูขุนนางอยู่ว่ายังมีจิตใจจงรักภักดีอะไรแบบนี้ไหม เพราะว่าเมื่อตอนผลัดแผ่นดินขึ้นมานะครับก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วคนมีอำนาจเนี่ยก็มักจะแย่งกันไปใช่ไหมรัชกาลที่ 4 ก็จะพยายามหาวิธีที่ซอฟต์ที่สุดในการที่จะแบบว่าผลัดเปลี่ยนแผ่นดินนะครับที่เอาจริงๆแล้วในสมัยที่รัชกาลที่ 4 ท่านทรงปกครองอยู่นะครับมันก็ยังมีเรื่องราวอีกเยอะนะกับการที่องค์รัชกาลที่4เนี่ยได้ทดลองใจขุนนางหลายอย่าง อย่างเช่นเอาของให้เขาไปเก็บดูแลรักษาแล้วก็ดูว่าขุนนางจะทำอะไรกับของเหล่านั้นประมาณนั้นนะฮะอ๋อนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้รัชกาลที่ 4 สามารถวางใจได้ว่ารัชกาลที่ 5 จะสามารถขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้แบบค่อนข้างสบายหน่อยก็คือ ก่อนหน้านั้นนะครับรัชกาลที่ 5 ก็ได้แต่งงานกับลูกสาวของท่านวอนบุญนาคคนนี้แล้ว ดังนั้นเองนะครับรัชกาลที่ 5 ก็เลยเปรียบเสมือนกับลูกเขยของบ้านบุญนาคครับ ก็เลยพอทำให้องค์รัชกาลที่ 4 ท่านเนี่ยพอวางใจได้นิดหน่อย เอาเป็นว่าเมื่อรัชกาลที่ 4 ท่านได้กล่าวบทสนทนาอะไรนี้เสร็จสรรพสั่งเสียอะไรกับคนอื่นเรียบร้อยนะครับ ท่านก็เริ่มที่จะกล่าวลาละ แล้วทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็เริ่มร้องไห้ครับ รัชกาลที่ 4 ก็จึงตรัสขึ้นมาว่าอย่าร้องไห้เลยจ้ะ ความตายไม่ได้เป็นของอัศจรรย์อะไรดอก ทรงว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตา ย่อมเหมือนกันทุกรูปทุกนาม แต่ผิดกันแค่ตายก่อนตายหลัง แต่ก็ต้องตายเหมือนกันทั้งสิ้น ก็บัดนี้การมาถึงตัวฉันเข้าแล้ว ฉันจึงได้อำลาท่าน ท่านทั้งหลายก็คงจะต้องถึงเหมือนกัน ผิดกันแต่ถึงก่อนถึงหลัง คงจะต้องไปอย่างนี้เหมือนกันทุกรูปทุกนาม ประมาณว่าไม่ต้องเศร้านะคนเราเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดา นั่นแหละครับ เมื่อหลังจากกล่าวบทอะไรพวกนี้จบนะครับ รัชกาลที่ 4 ท่านก็ได้จากไปอย่างสงบ ซึ่งหลังจากที่ท่านได้จากไปแล้วนะครับ ทางราชสำนักเนี่ยก็ต้องมีการหารือกันถึงเรื่องการแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่กันโดยทันด่วนเลย โดยที่มีสมเด็จเจ้าพระยาบรมศรีสุริยวงศ์หรือว่าท่านช่วงบุญนาคพ่อของท่านคนที่รัชกาลที่ 4 ได้สั่งเสียไปเมื่อตะกี้นะครับ เป็นหนึ่งในเฮดหลักสำคัญในการประชุมฮะที่เขาก็ได้หารือประมาณว่า เอ๊ะเราจะเอาใครเป็นกษัตริย์ดีนะ เพราะจริงอยู่แล้วว่าพวกเราได้เห็นว่าโอรสองค์โตของรัชกาลที่ 4 เนี่ยเหมาะสมควรจะขึ้นมาเป็นรัชกาลต่อไป แต่ถ้าว่าท่านรัชกาลที่ 4 เนี่ยก็ทรงเป็นห่วงลูกของท่านมากเลย ดังนั้นท่านในที่ประชุมทั้งหลายแหละคิดว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นอย่างไรดี ที่ประชุมนะครับก็เลยได้หารือกันแล้วก็ได้สรุปออกมาว่าก็จะให้โอรสของรัชกาลที่4เนี่ยขึ้นเป็นรัชกาลที่ 5 นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มาคนหนึ่งก่อน เพื่อจะแบบมาดูแลบ้านเมืองในตอนที่รัชกาลที่ 5 อาจจะไม่มีความสามารถพอในการปกครองบ้านเมืองนะครับ นั่นก็คือท่านช่วงบุญนาคนี่เองที่จะมาดูแลระหว่างต้นรัชกาลที่ 5 กำลังเติบโตมาจนกระทั่งมีความพร้อมในการบริหารบ้านเมืองจริงๆครับ แต่ถ้าว่าหลังจากที่รัชกาลที่ 5 ท่านได้ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ของไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีท่านช่วงบุญนาคได้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ย มันก็เริ่มมีข่าวซุบซิบกันในหมู่ของชุมชนอย่างมากเลยครับว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะแบบรัชกาลที่ 5 ท่านในตอนนั้นนะครับ ก็ยังเป็นเด็กที่ยังอายุไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ หนำซ้ำยังมีอาการป่วยอีกตอนแรกๆนะฮะ คือเหตุมาจากที่ว่าตอนที่รัชกาลที่ 4 ท่านได้เสด็จไปประพาสไปดูสุริยุปราคาอะไรในตอนนั้น แล้วเป็นไข้ป่ามานะครับ รัชกาลที่5เนี่ยก็ได้เสด็จตามไปด้วยแล้วก็ไปดูแล้วก็ป่วยมาเช่นกันครับจนกระทั่งทำให้ร่างกายของท่านในตอนแรกๆที่ได้ท่านรับตำแหน่งขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับก็ป่วยแบบออดๆแอดๆจนกระทั่งต้องใช้คนพยุงนะครับ ซึ่งในพระราชพิธีงานศพของรัชกาลที่4เนี่ยเขาจะต้องมีการส่งน้ำศพอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมครับรัชกาลที่ 5 ด้วยความที่แบบป่วยแล้วก็อ่อนแรงหนักก็อ่อนแรงมากขนาดที่ว่าท่านนะครับไม่สามารถส่งน้ำได้เลยทำเพียงแค่ว่าไปยืนอยู่ต่อหน้าพระราชบิดานะครับแล้วก็ยกมือทำความเคารพเท่านั้นหลังจากนั้นก็อ่อนแรงแล้วก็บวกกับความเศร้าด้วยละมั้งครับรัชกาลที่ 5 ท่านเนี่ยก็เลยได้เป็นลมสลบไปคือเล่นเอาหมอเหมออะไรที่ตรงนั้นนะครับแห่กันมาดูกระจายเลยวิ่งมาดูพระอาการครับ แล้วก็รีบนำรัชกาลที่ 5 ท่านในตอนนั้นเนี่ยกลับไปพักฟื้นก่อนครับเกรงว่ากลัวจะเป็นอะไรมากกว่านี้ ซึ่งในเวลานั้นเองแหละครับก็มีหลายๆ คนคิดในแง่ร้ายแบบว่า จะพูดยังไงที่มันดูง่ายๆ แล้วไม่ดูรุนแรงเกินไปเนี่ย คือเขาคิดว่าพอรัชกาลที่ 5 ได้ขึ้นมาครองราชย์ไม่นานนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกันอีกนั่นแหละ อย่างเช่นครั้งหนึ่งนะครับที่ภรรยาของท่านช่วงบุนนาคผู้ที่ได้เป็นผู้สำเร็จราชการพระองค์อยู่แทนตอนนั้นนะเขาได้มาเข้าเฝ้าเยี่ยมรัชกาลที่ 5 นะครับที่ป่วยนอนอยู่บนเตียง แล้วก็หลุดปากพูดขึ้นมาว่า โถโถโถพ่อคุณดูน่าสงสารจังเลยนะ นี่พ่อคุณจะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นการยืนยันนะครับว่ามีคนบางกลุ่มครับที่เขาเชื่อจริง ๆ ว่ารัชกาลที่5เนี่ยอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ที่พีคไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันมีเรื่องเล่าต่อมาว่า ในเวลาต่อมาที่เรารู้ๆกันนะครับว่ารัชกาลที่ 5 ท่านก็ทรงฟื้นมาแล้วก็มีพลานามัยที่แข็งแรง วันนั้นมันก็มาถึงครับ คือวันที่รัชกาลที่5เนี่ยจะได้ไปตอบคำถามกับคุณหญิงภรรยาท่านนั้นครับ ก็คือในงานศพของคุณหญิงเอง ที่รัชกาลที่ 5 ท่านนะครับ ก็ได้ไปเสด็จพระราชทานเพลิงศพให้กับคุณหญิงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างงานมันก็จะมีการเคาะโลงศพอะไรแบบตามวัฒนธรรมไทยใช่ไหมที่แบบไปเคาะแล้วก็คุยกับคนตายอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละครับรัชกาลที่ 5 ท่านนะครับ ก็ได้ไปเคาะโกศเก็บศพของคุณหญิงท่านนั้นครับ แล้วก็บอกว่ายายพัน AKA นามของคุณหญิงท่านนั้นนะครับ เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยถามฉันว่าฉันจะอยู่อีกนานสักเท่าไหร่ วันนี้น่ะฉันมาตอบเธอแล้วนะว่าฉันก็อยู่นานพอที่จะมาในงานวันศพของเธอไงล่ะโหทรงพระซาเวจมาก God save the king แต่เอาเป็นว่านอกจากเรื่องที่รัชกาลที่ 5 ท่านจะทรงป่วยออดๆแอดๆนะครับ มันก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเขากังวลมากก็คือ พระองค์ในตอนที่ขึ้นมาครองราชย์นี้เนี่ยยังทรงพระเยาว์หรือว่าเด็กมากครับ ก็เลยทำให้หลายๆ คนหวั่นว่าพระโอรสคนนี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของสยามแลนด์ได้หรือ เพราะว่าเหตุการณ์ในบ้านเมืองยุคนั้นนะครับ มันจะเป็นช่วงที่แบบฝรั่งตะวันตกนะครับเขาแห่กันมาล่าอาณานิคมในประเทศแถบนี้แบบ one hard sell ลดแลกแจกแถมกันทีเดียว คืออังกฤษก็หยิบตรงนู้นไปฝรั่งเศสก็หยิบตรงนั้นนี่ไปอย่างเงี้ยแล้วประเทศไทยสักวันไหนเนี่ยมันจะกลายเป็นของฝรั่งแบบนี้ไหมยิ่งถ้ามีกษัตริย์ที่เป็นยุวกษัตริย์แบบนี้เนี่ยท่านจะนำพาบ้านเมืองเราให้รอดจากเงื้อมือของฝรั่งได้เหรอบ้างก็เลยมีการคิดไปว่าหรือฝรั่งอาจจะเข้ามาในสยามแลนด์แล้วก็มาโค่นล้มราชวงศ์เหมือนกับที่เขาทำกับประเทศอื่นๆไหมหรือแม้กระทั่งรัชกาลที่ 5 ท่านเองในตอนนั้นนะครับท่านก็ยังทรงไม่แน่ใจเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยจะสามารถปกครองบ้านเมืองได้หรือเปล่าจากคำพูดหนึ่งที่ท่านเคยได้กล่าวไว้นะครับคือเราเปรียบเหมือนกับคนที่ศีรษะขาดแล้วจับเอาแต่ร่างขึ้นตั้งไว้ในที่สมมุติกษัตริย์เหลือที่จะพรรณนาถึงความทุกข์อันต้องเป็นกำพร้าในอายุเพียงเท่านี้ด้วยความที่ว่าถึงแม้ว่ารัชกาลที่ 5 ท่านตอนนั้นจะได้รับตำแหน่งกษัตริย์มาแล้วนะครับแต่ว่าอำนาจการปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปตกอยู่กับท่านช่วงบุนนาคหรือว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั่นเองแหละครับที่ก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรหลายๆ อย่างที่ไม่ลงรอยกันนะครับคนก็เลยคิดกันไปได้ว่าเอ๊ะหรือจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าท่านช่วงบุนนาคผู้สำเร็จราชการที่ดำเนินอยู่นั้นเนี่ยจะลุกขึ้นมาฮุบอำนาจไปเป็นของตนเองครับ ที่ตอนนี้ก็ต้องขอเคลมไว้ก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะแต่ว่ามันก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่ดังไปหน่อยครับคือดังไปไกลถึงหมู่ฝรั่งชนด้วยเช่นหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสนะครับก็เคยมีลงเรื่องการที่กษัตริย์ไทยเนี่ยได้ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินครับแต่ด้วยเหตุที่ว่าไอ้ข่าวคราวของเรื่องต่างประเทศสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้แบบสามารถบินมาทำข่าวอะไรเป็นล่ำเป็นสันไม่ใช่ล่ำสันใช้คำว่าอะไรบินมาทำข่าวเป็นกิจจลักษณะจริงๆยังไงล่ะด้วยความที่ว่าประเทศมันไกลมากนะครับออนไลน์สมัยนั้นก็ไม่มีจะให้ใครมาส่งสติกเกอร์ไลน์ FNDiary ก็ไม่มีก็เลยไม่มีใครจะส่งไปบอกว่าประเทศนี้มันเกิดเรื่องอะไรอย่างนี้ขึ้นแล้วนั่นเองล่ะครับข่าวสมัยก่อนเนี่ยก็เลยต้องอาศัยแบบพวกข่าวซุบซิบแล้วก็ข่าวหลุดข่าวรอดออกมาครับหรือว่าสัมภาษณ์ชาวสยามที่ได้ไปอยู่ที่นู่นอะไรแบบนี้นะครับที่ก็ต้องแน่นอนว่าเนื้อหาเนี่ยมันก็ต้องผิดเพี้ยนไปสิจนทำให้คนเขาสามารถนึกไปเรื่องอื่นได้นะครับ อย่างเช่นที่ว่าหนังสือพิมพ์ของฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ลงรูปของรัชกาลที่ 5 คู่กับรูปของท่านช่วงบุนนาคด้วยความใหญ่ที่แบบพอๆกันเลยนะครับคนในยุคนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นตัวเต็งกษัตริย์ใหม่ของไทยทั้งคู่แต่แบบจะเอาอะไรกับข่าวฝรั่งมากใช่ไหมเพราะขนาดคนที่อยู่ในสยามแลนด์ตอนนั้นเองนะครับก็ยังจับต้นชนปลายกันไม่ถูกเลยที่ตอนนั้นนะครับเขาก็จะมีสายมโนออกมากล่าวว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าท่านช่วงบุนนาคเนี่ยอาจกำลังจะขึ้นมาฮุบอำนาจอยู่ ด้วยข้ออ้างที่บอกว่าชื่ออย่างเป็นทางการของท่านช่วงบุนนาคนะครับก็คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งมันดันไปคล้ายกับชื่อคนที่เคยก่อกบฏเมื่ออยุธยาก่อนที่มีนามเรียกว่าเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์เลยแล้วเหตุการณ์ช่วงที่เคยเกิดขึ้นที่อยุธยานะครับมันก็ดันคล้ายๆกันด้วยก็คือในตอนนั้นนะครับก็มีกษัตริย์ท่านหนึ่งเนี่ยจะสิ้นพระชนอยู่โดยที่ลูกชายของกษัตริย์ที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปนะครับมีอายุเพียงแค่14 ขวบเท่านั้นเองพระมหากษัตริย์นะครับก่อนที่จะจากไปก็เลยได้ฝากฝังลูกชายท่านเนี่ยให้กับเจ้าพระยากลาโหมคนนี้เนี่ยแหละฮะที่ต่อมาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้ขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนก่อนรอจนองค์พระมหากษัตริย์จะเติบโตแล้วค่อยมอบอำนาจให้นะครับแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เกิดเรื่องซุบซิบดราม่าขึ้นครับว่าผู้สำเร็จราชการแผ่นดินผู้นี้เนี่ยแอบรวบรวมไพร่พลซ่องสุมกำลังแล้วก็มาฮุบอำนาจกษัตริย์ไปที่พอข่าวลือข่าวลั่นอะไรมันดังมากไปแบบนี้เข้าเนี่ยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเด็กในยุคนั้นนะครับก็เชื่อว่าเจ้าพระยาคนนี้เนี่ยจะขึ้นมาฮุบอำนาจไปจริงๆก็เลยพยายามจะจับเจ้าพระยามาประหารครับดังนั้นเองมันก็เลยเป็นเหมือนกับการบีบคั้นให้เจ้าพระยาเนี่ยต้องมาลุกขึ้นทำการกบฏซะงั้นฮะแล้วก็จับพระเจ้าเชษฐาธิราชหรือว่าลูกชายของกษัตริย์องค์ก่อนนะครับปลงพระชนม์บวกกับฮุบราชสมบัติขึ้นมาเองเสียเลยซึ่งพอเรื่องราวมันมีความคล้ายคลึงกันอะไรหลายๆอย่างแบบนี้นะครับชาวสยามด้อมที่ชอบเรื่องราวลึกลับสมคบคิดอะไรแบบนี้นะก็แบบเออจริงว่ะหรือว่าเหตุการณ์นู้นเนี่ยมันจะเป็นการทำนายเหตุการณ์ในอนาคตแล้วเรื่องนี้มันก็จะต้องซ้ำรอยแบบนี้แน่เลยโดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรมาแบบบ้างหรือเปล่าคือดูจากแค่ว่าชื่อมันคล้ายๆเหตุการณ์มันคล้ายๆก็เท่านั้นแหละครับแล้วก็ลือกันไปแซดแล้วว่าเดี๋ยวผู้สำเร็จราชการคนใหม่เนี่ยจะต้องมาฮุบอำนาจจากร.5 ไปแน่ครับหลังจากนั้นข่าวลืมก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วนะครับไอ้ข่าวลือข่าวเล่าอ้างที่บอกว่าตระกูลบุนนาคอาจจะขึ้นมามีอำนาจเหนือกษัตริย์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่รัชกาลที่5นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นช่วงรัชกาลที่4เนี่ยก็มีอะไรแบบนี้มาแล้วครับ ทว่าพอข่าวลือได้ไปถึงหูของรัชกาลที่4เนี่ยรัชกาลที่ 4 ท่านก็ไม่เล่นด้วยครับเพราะจริงอยู่ล่ะแบบว่าตระกูลบุนนาคนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลต่อราชวงศ์มากนะแล้วก็ได้ดูแลอำนาจอะไรหลาย ๆ อย่างของราชสำนักด้วย โดยเฉพาะช่วงปลายๆรัชกาลที่ 3 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ คือถ้าหากเขาจะฮุบเนี่ยเขาก็ฮุบไปได้นานแล้วฮะแต่ทว่าไม่ครับ คือผู้คนในตระกูลนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีอำนาจใหญ่หลวงสักเท่าไหร่นะแต่ก็ว่ากันว่าเขาก็เป็นคนที่พอใจกับสิ่งที่ตนเองมีครับไม่ได้ทำตัวยิ่งใหญ่อะไรตามตำแหน่งเลย เรียกง่ายๆว่าซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็จงรักภักดีอยู่ตลอดมานะครับ คือมันมีเรื่องที่ครั้งหนึ่งเนี่ยหลานของท่านช่วงบุนนาคนะครับได้ไปถามท่านว่า ท่านช่วงทำไมท่านไม่คิดจะเอาราชสมบัติอะไรแบบนี้เหรอท่านก็เลยตอบว่าแล้วจะเอาทำไมล่ะตอนนี้ไอ้อำนาจอะไรต่างๆ ที่เรามีเนี่ยมันต่างอะไรกับกษัตริย์บ้าง ทำไมต้องไปอยากได้อะไรมากกว่าที่ตนเองมี นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นการแสดงว่าท่านน่ะไม่คิดที่จะมีจิตยึดสมบัติอะไรเลย แต่ถ้าว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านช่วงกับรัชกาลที่5นะครับก็อาจจะเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่ที่แบบโตกว่า และเพิ่งเห็นเด็กรุ่นใหม่มาทำงานนะครับ ก็เลยอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างในความคิดเห็นทางการเมืองอะไรแบบนี้ คนก็เลยเอาไปตีความเป็นว่าท่านช่วงกับรัชกาลที่ 5 ไม่ถูกกันแล้วสักวันท่านช่วงจะต้องขึ้นมาฮุบอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าว่าในเวลาต่อมาเมื่อรัชกาลที่ 5 ท่านได้ทรง level up จากการเป็นยุวกษัตริย์แล้วก็ไปฝึกฝนอะไรจนกระทั่งได้มี skill ในการปกครองมากมายนะครับ ท่านก็ได้รับมอบอำนาจการเป็นกษัตริย์ แล้วก็ปกครองแผ่นดินสยามมาแล้วก็ทำเรื่องทำราวอะไรเหมือนกับที่เราได้เคยเรียนกันในประวัติศาสตร์ในห้องเรียนต่อมานะครับ จนกระทั่งได้กลายมาเป็นสมเด็จพระปิยมหาราชของเราทั้งปวงนั่นเองสำหรับใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย